MED CMU Podcast. ฟัง for health.
ฟัง for Health Podcast รายการที่จะมาพูดคุยเรื่องราวของสุขภาพ และแบ่งปันประสบการณ์จากผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มได้จากตัวเรา สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ฟัง for Health Podcast รายการที่จะมาพูดคุยเรื่องราวของสุขภาพนะคะ แล้วก็แบ่งปันประสบการณ์จากแพทย์เฉพาะทางในสาขาต่างๆ ของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ อยู่กับดิฉัน ฟ้าธัญลักษณ์สดสวย นักประชาสัมพันธ์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พอดแคสต์นะคะก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่คณะแพทย์มช.จัดทำขึ้น เพื่อให้ผู้ที่ชื่นชอบในการฟัง และรักในการดูแลสุขภาพนะคะ ได้เข้าถึงข้อมูลที่ถูกต้องในการดูแลตัวเองและคนที่คุณรักค่ะ เรื่องราวที่จะมาพูดคุยกันในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องของการปลูกถ่ายอวัยวะค่ะ ถึงแม้ว่าเรื่องนี้นะคะจะไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับสังคมไทย แต่การรับรู้เรื่องของการบริจาคอวัยวะก็ยังไม่กว้างขวางเท่าไหร่ค่ะ และก็ยังมีความเชื่อที่ส่งผลกระทบต่อจิตใจอยู่มาก วันนี้นะคะเราจึงนำข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้มาพูดคุยให้กับผู้ฟัง ได้ทำความเข้าใจและก็ทำความรู้จักกับเรื่องนี้กันค่ะ เพราะการบริจาคอวัยวะนะคะ ก็คือการบริจาคอวัยวะที่ยังมีสภาพสมบูรณ์ที่สุด เพื่อนำไปใช้ในการปลูกถ่ายอวัยวะให้แก่ผู้ป่วย ที่ไม่สามารถหายขาดได้ด้วยวิธีอื่นๆนะคะ ช่วยให้ผู้ป่วยมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ ซึ่งแตกต่างจากการบริจาคร่างกายโดยสิ้นเชิงค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะคะ โดยพยาบาลที่ท่านมีความคุ้นเคยและก็คลุกคลีอยู่กับเรื่องของการปลูกถ่ายอวัยวะนะคะ ท่านเป็นพยาบาลประสานงานปลูกถ่ายอวัยวะ โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ขอต้อนรับคุณกัญญาอุดมศิลป์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่กัญญาค่ะ เป็นพยาบาลนะคะ
ค่ะ พี่กัญญาคะ ก่อนอื่นอยากจะทราบเลยค่ะว่าการปลูกถ่ายอวัยวะเนี่ยเป็นยังไงคะ
การปลูกถ่ายอวัยวะนี่นะคะ ก็คือการนำอวัยวะใหม่เข้าไปแทนที่อวัยวะเก่าที่ไม่ทำงานแล้วนะคะหรือว่าทางที่เราเข้าใจก็คือการเอานำอวัยวะหนึ่งที่ยังใหม่อยู่ยังทำงานสมบูรณ์
ค่ะ
ไปเปลี่ยนให้กับคนที่อวัยวะล้มเหลวไปแล้วอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ไปเปลี่ยนไปปลูกถ่ายนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ค่ะ การทำงานตรงจุดนี้ค่ะ พี่กัญญาเองเนี่ยเป็นพยาบาลประสานงานในเรื่องของการปลูกถ่ายอวัยวะ ซึ่งทำมานานหรือยังคะ
ประมาณ5ปีค่ะ
โอ
ประมาณ 5 ปีค่ะ
้ยาวนานเช่นกันนะคะ อย่างการปลูกถ่ายอวัยวะเนี่ยในประเทศไทยของเรามีมานานหรือยังคะ
ค่ะ ก็เท่าที่ทราบมานี่นะคะ ก็คือโรงพยาบาลที่ทำครั้งแรกก็คือโรงพยาบาลจุฬาเนาะก็ประสบความสำเร็จในการปลูกถ่ายไตเนี่ยเมื่อปี
ค่ะ
2515 นะคะ
โอ้โฮ 2515 ก็ถือว่านานมาก แล้วตรงเนี้ยของคณะแพทย์มช.ของเราเนี่ยค่ะ มีการเริ่มปลูกถ่ายอวัยวะครั้งแรกนี่พอจะจำคร่าวๆได้บ้างไหมคะ
เท่าที่จำได้ก็เมื่อปีพ.ศ. 2537 นะคะ ของการปลูกถ่ายไตครั้งแรกเนาะ
โอ้โฮ ตั้งแต่ 2537
ค่ะ
ก็ถือว่าการปลูกถ่ายอวัยวะเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่แล้วนะคะ เพราะว่ามีมานานแล้วเช่นกันเนาะ
ค่ะ
ค่ะ พี่กัญญาค่ะก็ยังมีคนหลายกลุ่มอะค่ะที่ยังมองว่าการปลูกถ่ายอวัยวะก็คือไปบริจาคร่างกายแล้วก็เหมือนกัน ตรงนี้อยากให้พี่กัญญาช่วยขยายความให้กับผู้ฟังฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นนี่เราต้องแบ่งการบริจาคออกเป็น3อย่างด้วยกันนะคะ ก็คือว่าบริจาคอันแรกก็คือบริจาคอวัยวะนะคะ อันที่2ก็คือการบริจาคดวงตา อันที่3คือการอุทิศร่างเป็นอาจารย์ใหญ่นะคะ แบ่งออกเป็น3อย่างด้วยกันนะคะ
ค่ะ นี่คือแยกจากกันเลยไม่ใช่เกี่ยวข้องกัน
แยกจากกัน ค่ะ
เพราะฉะนั้นผู้ฟังหลายท่านที่คิดว่าการอุทิศร่างกายเนี่ยก็คือบริจาคอวัยวะไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
ถ้าเกิด
การอุทิศร่างก็คือการเป็นอาจารย์ให้กับนักศึกษาแพทย์ นักศึกษาพยาบาล
ค่ะ
นักศึกษาทันตแพทย์นะคะวิทยาศาสตร์สุขภาพทั้งหลายแหล่
ค่ะ
ตอนที่เขาเรียนหนังสือ เขาก็จะได้เรียนกับร่างอาจารย์ใหญ่นะคะ กรณีนี้ก็คืออาจจะเสียชีวิตแล้วถึงจะได้เป็นอาจารย์ใหญ่ นะคะ
ค่ะ ก็อย่างที่พี่กัญญาพูดนะคะว่าการปลูกถ่ายอวัยวะของคณะแพทย์ของเราเนี่ยก็มีมาตั้งแต่ปี 2537 แล้ว
ค่ะ
โดยที่เป็นการปลูกถ่ายไต แล้วอย่างเงี้ยค่ะ เคสตั้งแต่ที่พี่กัญญามาเป็นพยาบาลประสานงานปลูกถ่ายอวัยวะเนี่ยค่ะ อยากจะให้เล่าเคสความประทับใจ เพราะเชื่อว่าเราต้องมีการปลูกถ่ายผ่าตัดปลูกถ่ายอวัยวะจำนวนมากแล้ว อยากให้พี่กัญญาเล่าให้พวกเราฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นก็พยาบาลกัญญาก็มาทำเรื่องของการปลูกถ่ายอวัยวะเมื่อ5ปีที่แล้วนะคะ ก่อนหน้านั้นเนี่ยจะมีพยาบาลประสานงานอยู่ค่ะ
ค่ะ
เป็นพยาบาลประสานงานหน่วยไตนะคะ
ค่ะ
การเปลี่ยนไตของเราเนี่ยนะคะ ก็ทำงานเกี่ยวกับรับบริจาคอวัยวะนะคะ แต่ก็เขาก็ดูแลเรื่องของการ ดูแลคนไข้บริจาคอวัยวะสมองตายอยู่นะคะ
ค่ะ
จำนวนอาจจะไม่ค่อยเยอะ เพราะว่าเขาก็มีหน้าที่การทำงานหลัก แล้วก็แบ่งหน้าที่มาเรื่องของการบริจาคอวัยวะด้วย
ค่ะ
ของพี่กัญญาเนี่ยมาทำตั้งแต่ปี 2559 นะคะ
ค่ะ
ก็เมื่อ 59 เนี่ยเรามียอดปลูกถ่ายตับนะคะ ประมาณ3เคสนะคะ ก็คือ 59 นี่มาปลายปีนะคะ
ค่ะ ก็คือพี่กัญญาจะประสานด้านเกี่ยวกับตับเป็นหลักใช่ไหมคะ
ค่ะ พี่ดูแลคนไข้ที่บริจาคอวัยวะสมองตายด้วยแล้วก็
อ๋อด้วยค่ะ
ดูแลเป็นพยาบาลประสานงานปลูกถ่ายตับด้วยค่ะ
ค่ะ ก็พอพูดถึงการปลูกถ่ายอวัยวะ เราก็จะเห็นพี่กัญญาเนาะ พี่กัญญาก็เป็นพยาบาลที่มีความคลุกคลีกับเรื่องนี้มากๆ เขาต้องเริ่มตั้งแต่การประสานกับผู้ป่วย
ป่วยค่ะ
ญาติผู้ป่วย
ป่วย
ด้วยความที่ผู้ป่วยเนี่ยอยู่ในภาวะสมองตายใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตรงนี้พี่กัญญาช่วยเล่าให้พวกเราฟังหน่อยค่ะว่าผู้ป่วยภาวะสมองตายเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ผู้ป่วยภาวะสมองตายนะคะ ก็คือว่าก้านสมองไม่ทำงาน ก้านสมองเนี่ยมีหน้าที่ควบคุม การทำงานทุกอวัยวะของร่างกาย
ค่ะ
ตั้งแต่ระดับความรู้สึกตัวการตอบสนองต่างๆเมื่อก้านสมองตายเนี่ยอวัยวะทุกอย่างก็เริ่มที่จะทำงานลดลง
ค่ะ
นะคะซึ่งทางการแพทย์เนี่ยเขาก็จะมีวิธีการตรวจสอบภาวะสมองตายอยู่ตามเกณฑ์ของสภากาชาดไทยเนี่ยเขาก็จะมีวิธีการวินิจฉัยสมองตาย
อื ม
นะคะโดยที่เขาจะบอกว่าชั่วโมงแรกวินิจฉัยโดยแพทย์3คนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อีก6ชั่วโมงต่อไปเนี่ยก็วินิจฉัยโดยแพทย์อีก3คนเหมือนกันนะคะการตอบสนองทั้งหลายทั่วร่างกายการตอบสนองต่อรูม่านตาการตอบสนองต่อกล้ามเนื้อ motor power อย่างเงี้ยนะคะทั้งหลายแหล่จนถึงหลังจาก6ชั่วโมงไปนะคะเราก็จะทำการทดสอบด้วยการเขาเรียกว่าทดสอบการหายใจนะคะภาษาอังกฤษเรียก
อื มค่ะ ค่ะ
apnea test นะคะก็คือปลดเครื่องช่วยหายใจออกแล้วก็ดูว่าคนไข้คนนั้นน่ะหายใจไหมโดยปกติเนี่ยก็ประมาณเราไม่หายใจ4นาทีใช่ไหมคะเราเรียนมาตั้งแต่เด็กๆว่าไม่หายใจ4 นาทีก็สมองขาดเลือดตายอย่างเงี้ยนะคะเนาะอันนี้ก็เราก็ทดสอบประมาณ10นาทีดูว่าคนไข้หายใจไหมถ้าหายใจเราก็จะมีทรวงอกขยายตัวเนาะคะอันนี้ถ้าไม่มีจริงๆเนี่ยเราก็ไม่มีหลักฐานเราก็จะใช้หลักฐานโดยการเจาะเลือด
อืม อ๋อค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดูค่าคาร์บอนไดออกไซด์ในเลือด
อื
ใช่ไหมคะถ้าเราไม่หายใจคาร์บอนไดออกไซด์ในเลือดจะคั่งใช่ไหมคะ
ม อ๋อค่ะ
ค่ะถ้าคาร์บอนไดออกไซด์สูงนะคะก็ถือว่าอาจเป็นหลักฐานว่าคนไข้คนนี้มีภาวะสมองตายจริงๆอย่างเงี้ยนะคะทางการแพทย์ถือว่าเสียชีวิตแล้ว
ค่ะ
ลงเวลาเสียชีวิตได้เลยค่ะณเวลาที่ทำเจาะเลือด
คุณผู้ฟังคะเราต้องมานึกภาพว่าผู้ป่วยที่มีภาวะสมองตายเนี่ยอาจจะไม่ได้หมายถึงผู้ป่วยที่มีอายุมากนะคะไม่ใช่ผู้สูงอายุอาจจะเป็นวัยรุ่นคนหนึ่งที่เกิดภาวะสมองตายได้จากอุบัติเหตุก็อาจจะเป็นไปได้หนึ่งกรณีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกอุบัติเหตุหรือว่ามีเส้นเลือดแตกในสมองเงี้ยนะคะ
อ๋อค่ะ
หรือว่าอาจจะโชคร้ายไปหน่อยแตกตรงบริเวณของก้านสมองจริงๆเงี้ยนะคะคนไข้ก็จะมาด้วยของเราด้วยไม่รู้สึกตัวพวกนี้นะคะ
อื ม ค่ะก็คือทางการแพทย์คือถูกวินิจฉัยแล้วแหละว่าอยู่ในภาวะสมองตายพี่กัญญาคะอย่างนี้เราก็ยังนึกภาพตามนะว่าถ้าเป็นเด็กคนหนึ่งที่ประสบอุบัติเหตุแล้วตัวของเด็กคนนี้เคยแสดงเจตจำนงในการบริจาคอวัยวะไว้กับสภากาชาดไทยเลขบัตรประชาชนเนี่ยจะอยู่ในฐานข้อมูลเลยว่าบุคคลนี้เป็นผู้ที่บริจาคอวัยวะแสดงความ
จำนง ค่ะ จากอวัยวะให้กับสภากาชาดไทย
เจตจำนงว่าจะบริจาคอวัยวะให้กับสภากาชาดไทยนะคะ
ค่ะ
จากนั้นพยาบาลประสาน
ประสานงานนะคะว่า
ค่ะประสานงานเรื่องปลูกถ่ายอวัยวะทราบแล้ว
ค่ะ
ก็ต้องเข้าไปพบกับ
กับญาตินะคะ
ญาติตรงนี้อยากจะให้เล่าให้เราฟังหน่อยค่ะ
ค่ะก็ถ้าหากว่าเกิดกรณีอย่างนี้นะคะมีน้องคนหนึ่งประสบอุบัติเหตุแล้วก็เขาก็ได้เจตจำนงว่าจะบริจาคอวัยวะให้กับสภากาชาดไทยนะคะ
ค่ะ
อย่างแรกเราก็ต้องไปประสานงานกับญาตินะคะ ซึ่งตัวคนของน้องเองเขาจะไม่รู้เรื่องละค่ะ วาระนั้นนะคะ เราก็ต้องไปคุยกับญาติเขานะคะ ว่าน้องเนี่ยได้เจตจำนงในการบริจาคอวัยวะนะคะ ให้ญาติเซ็นยินยอมบริจาคอวัยวะ
อื ม
นะคะ เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ
ค่ะ ถึงตอนนั้นอันนี้ขอถามเคสที่พี่กัญญาเคยสัมผัสแล้วก็เคยได้พบเจอจริงๆนะคะถึงตอนนั้นมีบ้างไหมคะที่ญาติก็ตกใจแล้วก็ไม่เคยทราบเลยว่าลูกหรือว่าหลานเนี่ยมีการแสดงเจตจำนงในการบริจาคอวัยวะแล้วอาจจะมีโอกาสไม่ยินยอม
ค่ะ ใช่ค่ะ มีหลายคนเนาะที่พี่ ได้รับปรึกษามาว่ามีภาวะสมองตายนะคะ แล้วก็เราก็ต้องไปขอรับบริจาคอวัยวะกับญาติคนไข้
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็เป็นความรู้สึกว่า ถ้าหากว่าเราไปขอรับบริจาคจากญาติของเขานะคะ คือให้โอกาสเขาได้ร่วมทำบุญครั้งสุดท้าย บุญกุศลครั้งสุดท้ายเนี่ยจะให้คนที่บริจาคเนี่ยไปสู่ภพภูมิที่ดี
อื มค่ะ
นะคะหลายคนก็อาจจะมีการตัดสินใจเนื่องจากว่ามีภาวะฉุกเฉินนะคะ เขาอาจจะให้บริจาคให้หรือว่าไม่บริจาคนะคะ ปฏิเสธการบริจาคอวัยวะอย่างเงี้ยนะคะ ก็แล้วแต่ญาติที่เขาจะตัดสินใจ
ค่ะก็อยู่ที่การตัดสินใจของคนในครอบครัวเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะแต่ว่าในกรณีเนี้ย1คนค่ะที่เป็นผู้ป่วยภาวะสมองตายสามารถบริจาคอวัยวะได้กี่ชิ้นคะ
ประมาณอันนี้ก็คือโดยปกตินะคะ ถ้าหากว่าอวัยวะอยู่สมบูรณ์นะคะ ก็จะสามารถบริจาคได้ทั้งหัวใจ ตับ ตับอ่อนนะคะไตสองข้าง
ค่ะ
ดวงตาอีกสองนะคะ บางคนก็อาจจะได้หลอดเลือดนะคะ บางคนอาจจะได้ผิวหนัง นะคะ
โอ้โฮ
ตามที่สภากาชาดไทยร้องขอว่ามีคนไข้ที่เขามีอวัยวะล้มเหลว เขารอการปลูกถ่ายอยู่
อ๋อค่ะ
ซึ่งตอนนี้เราก็อาจจะบอกไม่ได้ว่าจะช่วยเหลือสักได้กี่คนอย่างเงี้ยนะคะ จนกว่าเราจะรู้ว่าเคสนี้เนี่ยสามารถที่จะบริจาคได้
อ๋อแล้วเราก็ต้องดูในเรื่องของความเข้ากันได้ด้วยใช่ไหมคะ
อะไรบ้าง ใช่ค่ะ ค่ะ
เคยเห็นในโฆษณาหรือตามโทรทัศน์นะคะที่เราอาจจะฟังผ่านๆค่ะว่ามีอีกหลายคนที่กำลังรอคอยอวัยวะอยู่แล้วสำหรับผู้ป่วยสมองตายเนี่ยที่ได้แสดงเจตจำนงในการบริจาคอวัยวะเนี่ยได้เป็นคนที่เหมือนชุบชีวิตใหม่เลยอวัยวะของบุคคลนั้นเมื่อมาอยู่ในร่างกายของผู้ป่วยท่านหนึ่งที่ได้รับการรักษาเนี่ยเขาบอกว่าสามารถมีชีวิตที่ยืนยาวได้อีก
ใช่ค่ะ คือคนที่ได้รับการบริจาคอวัยวะมานะคะเขา
ค่ะ
ก็จะมีชีวิตที่ยืนยาวขึ้น ก็ครอบครัวเขาก็จะไม่ลำบากที่จะเอาคนไข้มาโรงพยาบาลหรือมาฟอกไตทุก3วันอย่างเงี้ยนะคะ
อื
เขาก็กลับไปทำงานได้นะคะ
ม
ก็เป็นบางคนอาจจะเป็นเสาหลักให้ครอบครัวได้
ค่ะ
อย่างเงี้ยนะคะหนึ่งคนที่ให้นะคะ
ค่ะ
หลายคนรับแล้วก็ญาติของเขาที่ต้องแบบได้ผลกระทบคือได้บุญกุศลเขาก็ไม่ต้องมา
รับส่งการเหมือนเป็นอย่างต้องเข้าใจนะคะผู้ฟังลองนึกภาพตามว่าผู้ป่วยหนึ่งท่านที่อาจจะมาฟอกไตเนี่ยการฟอกไตเนี่ยเดินทางมาโรงพยาบาลบ่อยๆ3วันก็ต้องมาทีนึงคือมาเป็นระยะยาวนะคะแล้วก็คนที่จะมาส่งเนี่ยก็ต้องเป็นคนในครอบครัวก็อาจจะทำให้เกิดภาระในครอบครัวขึ้นแต่เมื่อวันหนึ่งเนี่ยบุคคลนี้ได้รับการบริจาคอวัยวะก็คือไตมาสามารถทำให้เขาเนี่ยได้ใช้ชีวิตที่แทบจะกลับมาเหมือนคนปกติเลยก็คือไม่ต้องมาฟอกไตที่โรงพยาบาลแล้ว
มี ใช่ ค่ะ
แต่ก็ต้องมีการตรวจประจำปีหรือว่าพบคุณหมอ
ใช่ค่ะ
ตามเคสนั้นโอ้โหเป็นภาพที่เรามาลองคิดนะคะว่าเอ๊ะเทคโนโลยีด้านการแพทย์อะไรเงี้ยก็สมัยใหม่ขึ้นแต่ก็ยังไม่มีอะไรนะคะที่ทดแทนในตัวคนได้
ค่ะก็เข้าสู่ประเด็นเรื่องของ เราก็ยังขาดการบริจาคอวัยวะอยู่ในข้อมูลของปี 2563 เนี่ยมีผู้ลงรอรับบริจาคอวัยวะอยู่ที่ 5,000 กว่ารายนะคะของจากสภากาชาดไทยนี่นะคะแล้วก็มีผู้บริจาคอวัยวะอยู่ที่
ค่ะ
311 รายซึ่งคนรอเนี่ยเยอะมากแต่คนบริจาคได้จริงๆนี่ก็คือน้อยนะคะ
อาจจะลงไว้300กว่ารายแต่
ใช่ค่ะ 300
อันนี้ ไม่ใช่ทุกเคสที่จะสามารถบริจาคได้เช่นกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คือจำนวนผู้บริจาคสมองตายเนี่ยมีประมาณ300กว่าราย แต่ว่ามีคนที่ประสบอุบัติเหตุหรือว่าคนที่เสียชีวิตด้วย สมองตายนี่ก็ค่อนข้างเยอะนะเพราะบ้านเราก็มีอุบัติเหตุจราจรกันค่อนข้างเยอะ แต่ก็คือเนื่องจากว่าอาจจะเป็นวัฒนธรรมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่านิยมนะคะหรือว่าญาติอาจจะไม่รู้เรื่องของการปลูกถ่ายอวัยวะนะคะก็เข้าถึงข้อมูลได้ค่อนข้างที่อาจจะน้อยนะคะ
ค่ะ
การรณรงค์หรือว่าการประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการบริจาคอวัยวะก็ยังไม่แพร่หลายนะคะก็อันนี้ก็อยากเชิญชวนนะคะมารณรงค์ในเรื่องของการบริจาคอวัยวะด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ อย่างที่พี่กัญญาเล่าให้เราฟังนะคะคุณผู้ฟังลองนึกภาพตามว่า เรามองว่ามันเป็นบุญกุศลครั้งสุดท้ายที่ยิ่งใหญ่มากๆเพราะหนึ่งคนที่จากไปเนี่ยได้ต่อชีวิตอีกหลายชีวิตถ้าเกิดมองในมุมที่ในความเชื่อของคนไทยหรือคนศาสนาพุทธเองเนี่ยเรามองอยู่แล้วว่าการให้เนี่ยคือได้บุญนะคะแต่อาจจะมีความรู้สึกที่ยังติดขัดว่าอวัยวะเนี่ย ถ้าให้ไปเนี่ยเกิดในภพชาติต่อมาในชาติหน้าคน
ชาติหน้า จะไม่ครบ32 ใช่ค่ะอันนี้เป็นคำตอบที่ไปเนื่องจากเป็นพยาบาลไปขอเจรจาบริจาคอวัยวะก็จะได้คำตอบอย่างนี้เยอะอยู่นะคะก็คือว่ากลัวชาติหน้าไม่ครบ32 นะคะ
ใช่ค่ะ อืม
ซึ่งอันนี้เนี่ยก็คงเปลี่ยนค่านิยมหรือว่าความเชื่อได้ค่อนข้างยากแต่ก็จะบอกตามหลักพระพุทธศาสนาจริงๆนี่นะคะทุกคนก็ เกิดแล้วก็แก่แล้วก็เจ็บแล้วก็ตาย ตายก็คือการสูญสิ้นสลายไปของมวล แล้วเกิดภพหน้าก็จะมีอวัยวะใหม่นะคะ มีชีวิตใหม่นะคะ
ค่ะ
หากว่าภพนี้เราได้ทำบุญกับคนหลายๆคนนะคะ ให้เขาได้มีชีวิตที่ดีนะคะ ชาติหน้าเราก็จะได้บุญกุศลอันยิ่งใหญ่ มีร่างใหม่ มีสิ่งที่ดีๆเข้ามา เพราะบุญกุศลเนี่ยตามเราไปทุกภพทุกชาติ
ค่ะ ถ้ามองในมุมนี้ก็ยิ่งรู้สึกว่าเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่อยู่แล้วนะคะถ้ามุมมองของครอบครัวนั้นน่ะนึกภาพออกนะคะว่าครั้งสุดท้ายแล้วจริงๆที่จะได้ทำอะไรให้กับผู้อื่นอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เป็นเรื่องราวที่ทำให้เรามองเห็นในหลายๆมุมมองเหมือนกันนะคะพี่กัญญาคะแล้วมีเคสไหนไหมคะพี่กัญญารู้สึกประทับใจมากๆตั้งแต่เป็นพยาบาลมา
พยาบาลประสานงานมาใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่ก็ประทับใจทุกเคสนะคะ
ค่ะ
ก็คือแต่ละเคสที่เข้ามาบริจาคเนี่ยมันจะมีเรื่องราวขึ้นมาให้ประทับใจ ก็ในมาทำงานตรงนี้เนี่ยก็คือการปลงกับชีวิตนะคะ ในเรื่องของการเกิดใช่
ทำให้ปลงกับชีวิตใช่ไหมคะ
การเกิดการแก่การเจ็บแล้วก็เราก็ต้องตายนะคะ ทุกคนก็ต้องตายนะคะ
ค่ะ
ต้องเสียชีวิต แต่ว่าการเสียชีวิตของเราในบุคคลคนหนึ่งนะคะ แล้วมอบอวัยวะไปให้คนอื่นที่เขายังจะมีโอกาสที่มีชีวิตต่อนะคะ ให้ดำเนินต่อไปก็จะได้บุญกุศลอย่างยิ่งใหญ่
ค่ะ มาถึงจุดนี้นะคะผู้ฟังหลายท่านที่กำลังฟังพอดแคสต์อยู่นะคะอยากจะลงชื่อค่ะอยากจะทำบุญไปกับเราอยากบริจาคอวัยวะต้องทำยังไงบ้างคะ
เนาะ ค่ะ ค่ะ ก็มีหลายช่องทางในเรื่องของการบริจาคอวัยวะนะคะ ประการแรกก็คือ เรามีแอปพลิเคชันนะคะของเรื่องของบริจาคอวัยวะนะคะคำพูดว่าบริจาคอวัยวะนะคะ
สามารถพิมพ์เข้าไปในโทรศัพท์ของท่านนะคะที่ในการดาวน์โหลดแอปนะคะเขียนว่าบริจาคอวัยวะแค่นี้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ดาวน์โหลดมาแล้วก็สมัครได้เลย อันที่สองนะคะก็คือส่งทางไปรษณีย์ค่ะ ก็คือมีแต่ละที่ของโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่เนี่ยพี่จะวางจุดไว้เป็นใบรับบริจาคอวัยวะนะคะ
อ๋อ ค่ะ
อันนั้นก็กรอกรายละเอียดแล้วก็ส่งไปรษณีย์ได้เลย
เป็นขั้นตอนที่ไม่ยุ่งยากเลยทุกคนสามารถทำได้ง่ายๆแต่คุณสมบัติล่ะคะสำหรับคุณสมบัติของผู้ที่อยากจะแสดงความจำนงในการบริจาคอวัยวะต้องเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะประการแรกนะคะก็คืออายุของผู้บริจาคอวัยวะนะคะ
ค่ะ
ก็ประมาณไม่เกิน60ค่ะ เนื่องจากว่าในอายุเยอะนะคะ ความเสื่อมถอยของอวัยวะของแต่ละคนนะคะ มันก็จะเริ่มเสื่อมไปใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้าอายุเยอะแล้วก็เราคำนึงถึงคนที่มารับ
อ๋อ
อวัยวะที่บริจาคด้วย ประการที่2ก็คือไม่มีการติดเชื้อในกระแสเลือด
อืม
อย่างเงี้ยนะคะ เสียชีวิตเนี่ยนะคะ ก็คือถ้าหากว่ามีการติดเชื้อในกระแสเลือด มันก็จะติดเชื้อกับอวัยวะ ถ้าหากว่าเราเอาไปปลูกถ่ายนะคะโอกาสที่จะติดเชื้อก็จะเยอะ
ค่ะ
โรคติดเชื้อก็เช่นพวกไวรัสตับอักเสบ โรค HIV หรือว่าติดเชื้อในกระแสเลือดขั้นรุนแรง พวกนี้ก็อาจจะไม่ได้รับการบริจาคเป็นผู้ให้อย่างนี้นะคะ
ค่ะ
หรือว่าคนที่เป็นโรคมะเร็ง
ค่ะ
นะคะ หรือว่าที่เป็นเบาหวานความดันที่แบบว่าอาการรุนแรง
อื
นะคะ ก็ไม่สามารถบริจาคได้
ม
คนติดสุราก็ไม่สามารถที่จะบริจาคได้ค่ะ
ค่ะ อันนี้ถามเป็นข้อมูลนะคะว่ามีไหมคะถ้าเป็นโควิด-19
ใช่ค่ะ สำคัญเลย
เสียชีวิตจากไวรัสโควิด-19 ก็คือไม่สามารถ
ไม่สามารถเลยค่ะ
อ๋อ
ช่วงนี้คือสภากาชาดไทย หากมีเคสบริจาคอวัยวะเนี่ยตรวจโควิด RT-PCR อยู่ 3 วิธีเลยค่ะ 3 จุดในเรื่องของตรวจ RT-PCR นะคะ ก็คือพวก
ค่ะ
nasal septum นะคะ พวก throat หรือว่าลำคอ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ sputum หรือว่าเสมหะ 3 วิธี
ก็คือ ละเอียดเลยตรวจละเอียดเลยว่าสำหรับผู้ป่วยสมองตายเคสเนี้ยมีเชื้อไวรัสโควิด-19
มากเลยค่ะ
หรือเปล่าถ้าแม้ว่าตัวเขาเนี่ยแสดงเจตจำนงนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อยากจะบริจาคอวัยวะแต่ถ้าเกิดติดเชื้อไวรัสโควิด-19
ใช่ค่ะ
ก็ไม่สามารถบริจาคอวัยวะได้เช่นกันค่ะ
อวัยวะได้ ค่ะ
ทำให้เราได้มาโฟกัสเหมือนกันนะคะเพราะเราอาจจะมองว่าการบริจาคร่างกายมีเยอะมากหลายคนที่ไปแสดงเจตจำนงอยากจะบริจาคร่างกายแต่ต้องแยกออกมา3อย่างเลยบริจาคร่างกายเนี่ย คือให้นักศึกษาแพทย์ใช้ในการเรียนในการศึกษา
ใช่ค่ะ
ค่ะบริจาคอวัยวะก็คือเอาไปปลูกถ่ายให้กับผู้ป่วยที่รอรับการผ่าตัดอยู่
ค่ะ
ค่ะแล้วสุดท้ายก็คือบริจาคดวงตา ดวงตาเนี่ยอยากจะถามพี่กัญญานิดนึงค่ะดวงตาเนี่ยเราบริจาคไปเนี่ยดวงตาหนึ่งดวงเนี่ยให้ได้หลายอย่างไหมคะ
คือคนหนึ่งคนมี2ดวงตานะคะ โดยปกติเนี่ยสามารถบริจาคได้2คนเลยนะคะ แต่เดี๋ยวนี้วิวัฒนาการเห็นบอกว่าเขาสามารถเป็นแบ่งเป็นชั้นดวงตาแล้วก็สามารถบริจาคได้หลายคนนะคะ
นั่นสิคะ โอ้โห
อันนี้เดี๋ยวต้อง confirm กับศูนย์
เรา
ดวงตาภาค10อีกทีหนึ่ง
ก็ยิ่งมองภาพในอนาคตนะคะว่าการบริจาคอวัยวะต่างๆเหล่านี้ น่าจะต้องถูกใช้อย่างคุ้มค่าที่สุดอย่างแน่นอนเลยนะคะ
ค่ะ
สุดท้ายนี้ค่ะพี่กัญญาค่ะอยากให้พี่กัญญาฝากเน้นย้ำให้กับผู้ฟังถึงเรื่องการบริจาคอวัยวะอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ก็การบริจาคอวัยวะนะคะ ก็เป็นเจตจำนงของแต่ละบุคคลนะคะ ที่จะบริจาคอวัยวะ ซึ่งบางทีเราไม่ได้ต้องดาวน์โหลดเอกสารบริจาคอวัยวะมาก็ได้ หรือว่าเราไม่จำเป็นต้องมีแอปพลิเคชันก็ได้ เพียงแต่เราบอกคนข้างๆ คนรอบข้างนะคะ ว่าเราอยากจะบริจาคอวัยวะ เมื่อเราเสียชีวิตแล้วอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ก็คือบอกคนในครอบครัวนั่นเองนะคะแม้ว่ายังไม่มีใบแสดงเจตจำนงอะไรหรือไม่ได้ทำในแอปพลิเคชันแต่บอกเจตจำนงครั้งสุดท้ายกับคนในครอบครัวไว้แล้ว
ครอบครัว ใช่ค่ะ หัวว่าแล้วค่ะ ก็เชิญชวนนะคะว่า ทุกชีวิตก็มีค่า ทำชีวิตตัวเองให้มีคุณค่านะคะ แล้วก็เมื่อเราดับศูนย์ เราเสียชีวิตไปแล้ว ก็บริจาคอวัยวะให้กับคนอื่นนะคะ เพื่อให้มีประโยชน์สูงสุด แล้วก็ ดำเนินชีวิตของตัวเองด้วยความไม่ประมาทนะคะค่ะ
สำคัญที่สุดเลยนะคะก็ได้พูดคุยกับพี่กัญญาวันนี้โชคดีมากๆเลยค่ะเราได้เห็นมุมมองใหม่ๆนะคะว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนมากๆ มุมมองในบ้านเราเองเนี่ยอาจจะมองได้หลายแง่มุม แต่สำหรับหลายครอบครัวที่มีคนในครอบครัวเนี่ยบริจาคอวัยวะแล้ว น่าจะคิดว่าเป็นบุญกุศลครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในบ้านเลย เพราะไม่ใช่แค่การตัดสินใจจากคนคนหนึ่งนะคะ แล้วเรานึกภาพของคนที่รอนะคะ แล้วได้รับอวัยวะชีวิตใหม่ของเขาเนี่ย เขาน่าจะจดจำความรู้สึกนี้ได้เหมือนคนที่ตายแล้วเกิดใหม่นั่นเอง
ถูกต้องค่ะเขาได้อวัยวะใหม่เขามีชีวิตใหม่
ค่ะ
ครอบครัวเขาก็ ไม่ต้องลำบากในเรื่องของการรับส่งนะคะไม่ต้องลำบากเรื่องค่าใช้จ่ายสามารถไปทำงานได้นะคะเป็นเสาหลักของครอบครัวได้
แทบจะกลับไปใช้ชีวิตปกติตามปกติได้เลย
นี่นะคะ ใช่ ค่ะ
ยังทำงานได้ หาเลี้ยงครอบครัวได้
ค่ะ
เป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยค่ะ
ยิ่งใหญ่ ค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนผู้ฟังนะคะ สำหรับเรื่องราวนี้สามารถดูข้อมูลได้ตามข่าวสารบทความหรือว่าอินเทอร์เน็ตนะคะ พิมพ์เข้าไปนะคะ ค้นหาคำว่าศูนย์ปลูกถ่ายอวัยวะสภากาชาดไทยนะคะ เพียงเท่านี้ก็จะมีข้อมูลอีกมากมายถึงเรื่องนี้ให้กับตัวท่านนะคะ แล้วก็อย่าลืมบอกต่อเรื่องราวนี้ให้กับคนที่ท่านรัก คนในครอบครัวของท่านนะคะ เพราะวันหนึ่งเราก็ไม่รู้เลยค่ะว่าอนาคตข้างหน้าคนที่เรารักเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งของผู้ที่ได้รับการบริจาคอวัยวะมาก็ได้นะคะ วันนี้เวลาหมดแล้วค่ะ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณกัญญาอุดมศิลป์ พยาบาลประสานงานปลูกถ่ายอวัยวะ โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่อยู่ด้วยกันตรงนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ผู้ฟังยังสามารถติดตามข่าวสารของคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ได้อีกหลากหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบนเว็บไซต์ Facebook YouTube Twitter Telegram Instagram Podcast เพียงพิมพ์คำที่ช่องค้นหาว่า MED CMU นะคะ MED CMU เพียงเท่านี้ค่ะ ก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพอีกมากมายเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องลาทุกท่านไปก่อน ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ
MedCMU Podcast. Fung for Health.
เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มได้จากตัวเรา